สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่แอนเพิ่งจะกินข้าวเสร็จ ก็นึกอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆถามข่าวข่าว เกี่ยวกับฟ้าฝน วันที่แล้วแม่แอนนั่งดูข่าว แม่แอนก็เป็นห่วง ฝนฟ้าคะนองเป็นลม ฝนตกหนักภาคอีสานของเราแถวขอนแก่นชัยภูมิ นครพนมสกลนคร แม่แอนดูแล้ว แม่แอนก็หดหู่เป็นห่วงเพื่อนๆ ทางเหนือก็คงจะเบาลงแล้วล่ะ ไม่ไม่เห็นเพื่อนคอมเมนต์มา เอโคราช ชัยภูมิขอนแก่นขอนแก่นแม่แอนก็ไม่เคยได้ข่าวเป็นอย่างนี้คือ ถึงกับหลังคา หลังคาบ้านหลังคาอะไรปลิวว่อนแม่แอนดูข่าวแล้วก็โอ๊ย ภัยธรรมชาติค่ะ เอต้นไม้ เสาไฟฟ้า แล้วก็ เด็กๆค่ะ แม่แอนเป็นห่วงเด็กๆกลับจากโรงเรียนเข้าบ้านนะลูก อย่าให้พ่อแม่เป็นห่วง ขนาดนี้เวลานี้ ภัยธรรมชาติไม่ไม่ ไม่ลดก็ฝน ก็ฝนก็พายุ เห็นบางที่มีลูกเห็บลง มีลูกเห็บลง แม่ไม่เห็นลูกเห็บนานแล้วตั้งแต่เป็นเด็กค่ะยังจำได้อยู่ สมัยนี้ก็ยังมีอยู่ ก็อันตรายมันไม่เหมือนสมัยก่อนค่ะ น้องๆลูกๆหลานๆเดินทางขับรถขับราระวังความปลอดภัย ถ้าฝนตกก็หยุดก่อนค่ะ หลานๆยังเล็กอยู่ฝนตกแม่เป็นห่วงนะคะกลับบ้านกลับช่อง เข้าบ้านนะคะ อย่าเล่นอย่าเที่ยวค่ะ เด็กๆเห็นน้ำจะชอบค่ะ เห็นน้ำจะชอบ อย่าไปใกล้น้ำนะลูก เอ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่มีลูกมีหลานตัวเล็กๆ ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ อย่าพลาดอย่าคลาดสายตาค่ะแม่แอนเป็นห่วงตรงนี้ค่ะ ฟังข่าวแล้วหดหู่ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆ สู้ค่ะ สู้เราจะสู้ไปด้วยกัน แม่แอนเป็นห่วงจากใจจริงของแม่แอนค่ะ เอ เพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้แม่แอนหรือว่าส่งดาวมาให้แม่แอนอยู่เรื่อยมาแม่แอนก็ขอบคุณไปถึงครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีความสุขเดินทางไปไหนมาไหนให้ปลอดภัยนะคะ เพื่อน เอฟ ซี ทุกๆคนก็เหมือนกัน เอ ไปไร่ไปนา ไปทำไร่ทำนาฝนตกก็เข้าร่มก่อนค่ะ ดูแลความปลอดภัยตัวเองก่อนค่ะ แม่แอนเป็นห่วง สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ตื่นเช้ามา แล้วก็ เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะ สู้สู้ทุกวันค่ะ ดูแลกันเช่นเคย เราจะคอมเมนต์หากันถามข่าวข่าวกันตลอดค่ะ แม่เห็นแอนเห็นภาพอย่างนี้แม่แอนก็สลดใจ ดูแลสุขภาพนะคะ อย่าตากฟ้าตากฝน เดี๋ยวก็คงจะสงกรานต์คงจะดีเองแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพให้ดี เอ จากความปรารถนาดีห่วงใยของแม่แอน พรุ่งนี้เจอกัน วันนี้ ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันค่ะสวัสดี